พี่น้องชาวไทยครับ วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกลายเป็นคนชอบทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะ
เดี๋ยวเจอกู
ที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายๆและทำให้ผมรัก มากขึ้น อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากระทะของคุณที่บ้านส่วนใหญ่ จะเป็นแบบนี้ครับ
เพาะเนี่ยครับแล้วก็จากนั้นก็ ใส่ลงไปนะมับเข้าให้โอเค ออกจะลื่นๆนะฮะแต่ก็ยังค้างอยู่บนนี้นะ
คงไม่ดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบนี้ที่บ้าน จากกระแสของกระทะ
เดี๋ยวเจอกู
ที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมาก วันนี้วูดดี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำเสนอกระทะ
เดี๋ยวเจอกู
ว้าว
เฉาก๊วยชากังราว
ซีรีส์เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบ
เฉาก๊วยชากังราว
ชั้นต่างๆ รวม แปด ชั้น
มันเป็นไข่ต้มเป็นก้อนๆเลยครับเนี่ย
ด้วยเทคโนโลยี จึงทำให้กระทะรุ่นนี้แข็งแรงทนทาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
เดี๋ยวเจอกู
รุ่น
เฉาก๊วยชากังราว
ซีรีส์นี้วูดดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะติดใจอย่างแน่นอนครับ
Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears.